จังหวัดตรังร่วมใจกันวางพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกร บรรยากาศงานกีฬาระดับชาตินครตรังเกมเริ่มขึ้นแล้ว โดยสื่อมวลชน เตรียมพร้อมรายงานข่าวที่ศูนย์เพรสเซนเตอร์ เตรียมทำข่าวพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเย็นนี้ รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากสายชนธรรมกุลในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันที่วันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคม 2556 ค่ะข่าวแรกในวันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะซึ่งเป็นวันสำคัญของประเทศชาติค่ะก็คือวันปิยมหาราชนะคะซึ่งจังหวัดตรังค่ะก็จัดพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้นำเหล่าข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยหลังจากนั้นทางกองทุนวันปิยมหาราชได้มอบทุนการศึกษาวันปิยมหาราชให้กับนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดตรังที่เรียนดีมีความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์กำพร้าบิดาหรือมารดาจำนวน 23 ทุนเป็นเงิน 60,000 บาท สำหรับพระประวัติเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2453 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระประชวรเสด็จสวรรคตณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตครั้งนั้นเป็นที่เศร้าสลดอย่างใหญ่หลวงของพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนทั่วประเทศเพราะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นกษัตริย์ที่เคารพรักของทวยราชทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอเนกประการทั้งในการปกครองบ้านเมืองและพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชนทุกหมู่เหล่าทวยราชทั้งปวงจึงถวายพระนามว่าพระปิยมหาราชหรือพระพุทธเจ้าหลวงต่อมาทางราชการได้ประกาศให้วันที่ 23 ตุลาคมซึ่งเป็นวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นวันที่ระลึกสำคัญของชาติค่ะ ค่ะมาที่วันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะก็ทางเทศบาลนครตรังนะคะก็จัดพิธีถวายสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ 95 อำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายสาธรนราวิสุทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยนายอภิชิตวิโนไทย นายกเทศมนตรีนครตรัง ร่วมในพิธีถวายสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเพื่อรวมพลังมวลชนในการแสดงความจงรักภักดี รวมถึงให้เกิดสิริมงคลแก่ประชาชนชาวตรังทุกหมู่เหล่า และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม 2443 ทรงอภิเษกสมรสกับสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล มหิอดุลยเดชกรมหลวงสงขลานครินทร์มีพระราชโอรสและพระราชธิดา3พระองค์ สมเด็จพระราชชนนีโปรดดำรงชีวิตที่เรียบง่ายตลอดพระชนชีพทรงยึดมั่นในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนชาวไทยนานาประการอาทิพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินที่มีผู้ทูลเกล้าถวายสร้างโรงเรียนเพื่อเด็กๆในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศด้านการสาธารณสุขทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์พอสว ออกหน่วยช่วยเหลือดูแลประชาชนในถิ่นทุรกันดารซึ่งประชาชนชาวตรังต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เป็นอย่างยิ่งค่ะ มาที่เรื่องของการบรรเทาภัยพิบัติกันบ้างนะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะ ก็เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในทันที เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมศรีตรังศาลากลางชั้น 3 นายสมศักดิ์ปริสุทโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเรื่องรับมอบข้อสั่งการเชิงนโยบายของนายกรัฐมนตรี ในการแก้ไขปัญหาอุทกภัย และการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยมีนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมณกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดตรังทั้ง 77 จังหวัดสำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็มีสาระสำคัญที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบคือ การติดตามผลการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาอุทกภัยของปี 2554 ของรัฐบาล รวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาอุทกภัย และการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนอกจากนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เผยถึงสถานการณ์อุทกภัย ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนจนถึงปัจจุบัน ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย และการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆ เกี่ยวกับปัญหาอุทกภัย รวมถึงการดำเนินการฟื้นฟูบูรณะในส่วนของกระทรวงมหาดไทยซึ่งในส่วนของจังหวัดตรัง นายอำนวยจันทรัตน์หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง ก็ได้รายงานสถานการณ์พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมซ้ำซากของจังหวัดตรัง มี 5 อำเภอคือ อำเภอเมืองตรัง อำเภอย่านตะขาว อำเภอปะเหลียน อำเภอนายง และอำเภอห้วยยอด ซึ่งสำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วมซ้ำซาก ได้มีการเฝ้าระวังอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันให้ประชาชนมีความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สิน ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะ ก็สั่งเน้นย้ำ หากพื้นที่ใดประสบภัยพิบัติ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งให้ความช่วยเหลือ อาทิเหล่ากาชาดจังหวัดตรังต้องเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นแจกจ่ายให้แก่ราษฎรที่เดือดร้อนในทันที และหากไม่ได้รับความสะดวก ส่วนที่เกี่ยวข้องก็สามารถแจ้งมาโดยตรงยังนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังได้ทันที ซึ่งตนได้สั่งกำชับนายกเหล่ากาชาดไว้แล้วค่ะ ค่ะก็เป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยพิบัตินะคะ ซึ่งก็เป็นมาตรการในการเตรียมความพร้อมสำหรับพื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซากค่ะ มาต่อกันที่ในเรื่องของโครงการมอบเงินช่วยเหลือให้กับพี่น้องผู้เกษตรกรผู้ปลูกยางพารานะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะที่ผ่านมาก็ทางปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามโครงการสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ โดยเน้นย้ำแล้วก็ติดตามโครงการแก้ปัญหายางพาราปี 2557 ค่ะ เนื่องจากทางรัฐบาลก็มีนโยบายเร่งด่วนให้ความช่วยเหลือชาวสวนยางค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดตรัง นายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วย นายวิทยาฉายสุวรรณผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายบุญเจือสมทิพย์เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรัง นายพนุมาตรตั้นสู้ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดตรัง และตัวแทนหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากจังหวัดกระบี่ พังงา ภูเก็ต และระนอง ได้ร่วมกันประชุมติดตามการดำเนินโครงการสำคัญตามนโยบายของรัฐบาล เนื่องจากทางรัฐบาลได้กำหนดนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร ตามแนวทางของโครงการสำคัญทั้งสองโครงการคือ โครงการแก้ปัญหายางพาราปี 2557 และโครงการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมหรือโซนนิ่ง สำหรับจังหวัดตรังเป็นจังหวัดที่ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพหลักด้านการเกษตร ทั้งการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ทำการประมง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสวนยางพารา ซึ่งในส่วนของจังหวัดตรังมีเกษตรกรเป้าหมายจำนวน 68,735 ราย เนื้อที่เพาะปลูก 1,615,729 ไร่ เนื้อที่กรีดยางนะคะ 1,353,331 ไร่ เกษตรกรขึ้นทะเบียน 58,230 ราย โดยทางสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางพาราจังหวัดตรัง จะนำรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับแจ้งจากเกษตรอำเภอ มาตรวจสอบพื้นที่เปิดกรีด ซึ่งมีรายชื่อที่ได้รับแจ้งจากเกษตรอำเภอจำนวน 32,709 ราย และได้ตรวจสอบพื้นที่เปิดกรีดแล้วนี่นะคะจำนวน 5,273 รายค่ะ โดยล่าสุดนะคะออกใบรับรองแล้วนะคะ 932 แปลง และทางธกส.ก็ได้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรไปแล้วจำนวน 419 ครัวเรือน 484 แปลง เป็นเงิน 783,210 บาทค่ะ ซึ่งปัญหาที่ทำให้เกิดความล่าช้าในการจ่ายเงินช่วยเหลือผลจากการติดตามนะคะ ก็พบว่ามีปัญหาการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์นะคะของเกษตรกร ซึ่งส่วนใหญ่เอกสารค่อนข้างไม่ถูกต้อง ดังนั้นจึงต้องมีการนำข้อมูลมาตรวจสอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง และการแก้ไขปัญหาในส่วนของการตรวจสอบพื้นที่เปิดกรีดนะคะ ขณะนี้ก็ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานหมู่บ้านเพิ่มเติม เพื่อความรวดเร็วในการทำงาน อย่างไรก็ตามคาดการณ์ในภาพรวมว่าการบันทึกข้อมูลจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 และมีการตรวจสอบเสร็จสิ้นภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2556 แต่ในส่วนของเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นั้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของการตรวจสอบแปลง และในเฉพาะจังหวัดตรังก็มีพื้นที่ปลูกยางพาราที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ประมาณ 200,000 ไร่ค่ะ ซึ่งมีการเพาะปลูกตามเกาะแล้วก็ตามเทือกเขาบรรทัดนั้นนะคะ ก็จะมีการนำข้อมูลไปเสนอยังรัฐบาลเพื่อหาแนวทางแก้ไขแล้วก็วางแผนแก้ปัญหากันต่อไปด้วยค่ะ ก็เป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะคะ แต่จากที่ทางผู้สื่อข่าวได้ลงทำข่าวแล้วก็ฟังข้อมูลมานะคะสำหรับเกษตรกรท่านใดที่จะไปยื่นขอเงินรับเงินความช่วยเหลือนะคะ ควรที่จะมีการศึกษาในการเตรียมเอกสารไปให้พร้อมนะคะ แล้วก็ผิดพลาดน้อยที่สุดท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ประเทศไทยมีผลไม้หลากหลาย
แล้วก็มีทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ
It opens your heart. Everything is new, and you know time will always find a way.
สารอาหารมีมากมายเหลือคณานับ ลองชิมดูสิคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
It's true.
ผลไม้ไทยมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ส้ม ฝรั่ง แตงโม มะละกอ มังคุด ละมุด ลำไย ต่างอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึงควรหันมาบริโภคผลไม้ไทย เพื่อสุขภาพที่ดี และเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย สทท.ตรัง ร่วมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย อยากสุขภาพดี ต้องไม่เครียด อยากสุขภาพดี ต้องออกกำลังกาย อยากสุขภาพดี ต้องดูแลจิตใจให้สงบ และถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
สึนามิ ภัยธรรมชาติที่รุนแรง สร้างความเสียหายมหาศาล เรียนรู้เพื่อการอยู่รอด ปลอดภัย มาจากความเข้าใจ และปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด เรียนรู้เข้าใจเมื่อภัยมา
กลับมาพบกับช่วงที่ 2 กันต่อนะคะสำหรับข่าวตรังยามบ่ายค่ะคุณผู้ชมคงจำได้นะคะเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะก็เป็นบรรยากาศการเลือกตั้งอปท.หรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในจังหวัดตรังถึง 63 แห่งค่ะซึ่งบรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของจังหวัดตรังนี้นะคะทางสอบถามทางกกต.ตรังแล้วนะคะก็ปรากฏว่ามีความเป็นไปเรียบร้อยค่ะ หลังจากสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นจังหวัดตรังจำนวน 63 แห่งได้หมดวาระและมีการเลือกตั้งขึ้นในวันที่ 20 ตุลาคม 2556 ที่ผ่านมาซึ่งบรรยากาศการเลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งในจังหวัดตรังเป็นไปอย่างเรียบร้อยโดยถึงแม้ว่าจะมีฝนโปรยปลายแต่ประชาชนก็ยังให้ความสำคัญมาลงคะแนนเสียงกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะอย่างที่หน่วยเลือกตั้งที่วัดสิทธิชัยรังสรรค์ตำบลนาท่ามเหนืออำเภอเมืองจังหวัดตรังก็มีประชาชนมารอลงคะแนนเสียงกันตั้งแต่ช่วงเช้าและได้ทยอยกันมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องส่วนที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางรักประชาชนต่างก็มารอลงคะแนนกันอย่างหนาตาซึ่งส่วนใหญ่เห็นว่าการใช้สิทธิหน้าที่ของพลเมืองในการเลือกผู้แทนโดยเฉพาะในระดับท้องถิ่นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่จะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและชุมชนให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้น ล่าสุดนะคะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังได้ประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการของผู้ที่ได้รับสมัครเลือกตั้งแล้วโดยขณะนี้ค่ะ ก็ไม่มีปัญหาด้านการร้องเรียนแล้วก็การเลือกตั้งทั้งหมดของหน่วยเลือกตั้งถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆนะคะ ทั้งนี้การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นของจังหวัดตรังมีทั้งสิ้น 63 แห่งประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 61 แห่งและเทศบาลตำบลที่ยกฐานะจำนวน 2 แห่งค่ะโดยมีการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 55 แห่งและการเลือกตั้งเฉพาะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 6 แห่งด้วยกันประกอบด้วยอบต.บางหมากอบต.วังวนอำเภอกันตังอบต.คลองปางอบต.หนองบัวอำเภอรัศดาอบต.เขาขาวและอบต.ปากคมอำเภอห้วยยอดนะคะส่วนการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลจำนวน 2 แห่งประกอบด้วยเทศบาลตำบลควนโพ อำเภอย่านตาขาวและเทศบาลตำบลนาเมืองเพชรอำเภอสิเกาค่ะ ซึ่งก็ทราบว่าหลายๆท่านก็คงจะได้ทราบกันไปแล้วนะคะซึ่งก็ต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะแล้วก็ จะประกาศผลอีกครั้งนะคะภายใน 30 วันค่ะ มาต่อกันที่ในเรื่องของกิจกรรมใหญ่นะคะกิจกรรมแข่งขันกีฬาที่จะเกิดขึ้นนะคะในวันนี้นะคะก็จะมีการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเทศบาลนครตรังค่ะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเปิดศูนย์ประสานงานนครตรังเกมนะคะรับกีฬาอปท.อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะเวลา 11 นาฬิกาภายในสนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังค่ะคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะก็ร่วมกันเปิดศูนย์ประสานงานข่าวการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นระดับคัดเลือกภาคใต้ครั้งที่ 31 นครตรังเกมซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 22-31 ตุลาคมในส่วนของพิธีเปิดนั้นนะคะก็กำหนดให้จัดขึ้นนะคะในวันที่ 24 ตุลาคมนี้ก็คือวันนี้นั่นเองค่ะณสนามกีฬากลางเทศบาลนครตรังนะคะในเวลา 16:30 น.โดยมีนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีค่ะในส่วนของการแข่งขันในครั้งนี้นะคะก็มีจำนวน 11 ชนิดกีฬาประกอบด้วยกีฬามีกรีฑาฟุตซอลฟุตบอลนะคะวอลเลย์บอลในร่มนะคะวอลเลย์บอลชายหาดเทเบิลเทนนิสเซปักตะกร้อแบดมินตันเปตองหมากรุกและหมากฮอสชิงเหรียญทอง 666 เหรียญนะคะมีนักกีฬาโค้ชและก็ผู้ติดตามจำนวนกว่า 7,000 คนค่ะ ทางนี้นะคะพิธีกรพิธีเปิดได้รับเกียรติจากดาราตลกชื่อดังนะคะชมพู่ก่อนบ่ายและธงชัยสารอักษรนะคะพร้อมชุดการแสดงสังกัดเทศบาลนครตรังอย่างยิ่งใหญ่ 2 ชุดค่ะประกอบด้วยชุดที่ 1 นะคะ Welcome to ตรังพลังกีฬาพลังศรัทธาสู่การพัฒนาคนและชุดที่ 2 ค่ะก็คือเยาวชนคนกีฬาน้อมบูชาพญารัศดานุประดิษฐ์นะคะก็ใครที่เป็นแฟนกีฬานะคะหรือไปให้กำลังใจน้องๆนักกีฬาเยาวชนนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมชมกันได้ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับที่จะให้บริการพี่น้องสื่อมวลชนที่เข้ามาร่วมกันทำข่าวในการแข่งขันกีฬานักเรียนขององค์กรปกครองท้องถิ่นระดับภาคใต้ครั้งที่ 31 นครตรังเกมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆนั้นในการดำเนินการเมื่อเรามีการแข่งขันนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการประชาสัมพันธ์ เราประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทั้งโดยเฉพาะชาวตรังได้มีโอกาสรับทราบร่วมกันเป็นเจ้าภาพอย่างที่ผมได้นำเรียนไว้ในทุกครั้งที่มีการได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าต้องการเชิญชวนให้พี่น้องชาวตรังทุกคนเนี่ยร่วมเป็นเจ้าภาพกับเรา ในการต้อนรับแขกผู้มาเยือนประมาณไม่ต่ำกว่า10,000 คนในครั้งนี้ครับเพราะในการดำเนินการก็ พี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรที่จะให้ทางเราทางนครตรังได้มีโอกาสได้บริการก็ขอได้นำเรียนได้บอกนะครับขณะนี้เราก็พร้อมที่จะดำเนินการในทุกเรื่องครับผม
ค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการรายงานข่าวผลการแข่งขันนะคะซึ่งก็จะนำมารายงานให้กับผู้ชมได้รับทราบกันในครั้งต่อไปค่ะมาต่อกันที่ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตรังบ้างนะคะก็คือถ้ำเลเขากอบนี่เองที่อำเภอห้วยยอดค่ะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตรังนะคะตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมปากทางเข้าถ้ำและภายในถ้ำทำให้ต้องงดการท่องเที่ยวค่ะ จากการที่เกิดภาวะฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะติดต่อกันเป็นเวลา 3-4 วันค่ะทำให้ปริมาณน้ำในลำคลองต่างๆเพิ่มสูงขึ้นจนคลองบางแห่งนะคะน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ติดลำคลองทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากในขณะที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังแจ้งว่าจากการที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำในคลองเขากอบเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมากจนทำให้ปิดทางถ้ำเลเขากอบอำเภอห้วยยอดนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญค่ะเนื่องจากไม่สามารถพานักท่องเที่ยวเข้าไปชมความงดงามภายในถ้ำเลเขากอบได้ถึงแม้ว่าที่ถ้ำเลเขากอบนะคะจะมีประตูสำหรับเปิดปิดน้ำเพื่อรักษาระดับน้ำภายในถ้ำแต่ก็ไม่สามารถกั้นน้ำได้ค่ะเนื่องจากน้ำในคลองมีปริมาณมากจึงต้องปิดถ้ำเลเขากอบงดการท่องเที่ยว 1-2 วันนะคะจึงว่าจนกว่าน้ำจะอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถท่องเที่ยวได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะการปิดถ้ำเลเขากอบสร้างความผิดหวังให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเนื่องจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาต้องการชมความงามภายในถ้ำและต้องการลอดท้องมังกรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวซึ่งการปิดถ้ำเลเขากอบอำเภอห้วยยอดในครั้งนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทำให้สูญเสียรายได้วันละเกือบแสนบาทค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นการประสบปัญหาในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะยังไงก็คงต้องรอให้อากาศดีขึ้นแล้วก็กลับมาท่องเที่ยวกันใหม่ค่ะช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ประเทศไทยมีผลไม้หลากหลาย
แล้วก็มีทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ
It opens your heart. Everything is new, and you know time will always find a way.
สารอาหารมีมากมายเหลือคณานับ ลองชิมดูสิคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
It's true.
ผลไม้ไทยมีมากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นส้มฝรั่งแตงโมมะละกอมังคุดละมุดลำไยต่างอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึงควรหันมาบริโภคผลไม้ไทยเพื่อสุขภาพที่ดีและเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยสทท.ตรังร่วมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย อยากสุขภาพดีต้องไม่เครียดอยากสุขภาพดีต้องออกกำลังกายอยากสุขภาพดีต้องดูแลจิตใจให้สงบและถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง ในแต่ละวันคน 7,000 ล้านคน ต้องกินน้ำวันละ 8 แก้ว อาบน้ำวันละ 2-3 ครั้ง ใช้น้ำทำภารกิจส่วนตัวอีกไม่รู้กี่รอบ แล้วหากวันหนึ่งเราไม่มีน้ำ เราจะทำอย่างไร ช่วยกันประหยัดน้ำเพื่อโลกเพื่อเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ให้ทุกคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราหันมาพัฒนามีความรักสามัคคี เพื่อให้ประเทศชาติของเราเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ
ประเทศไทยกำลังบาดเจ็บ คนไทยด้วยกันเท่านั้นที่จะรักษาเยียวยาด้วยการมอบความรักสร้างความสามัคคีเพื่อคนไทยด้วยใจสันติ
ค่ะช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงของทีวีบริการนะคะวันนี้บ่าวเอกจะมีข่าวบริการอะไรมาบริการให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันบ้างนั้นนะคะไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง11จังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากและประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียนข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานศพนะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอจะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวในวันนี้ครับ ขอเชิญรวมทอดกฐินสามัคคีณวัดราชลื่นลมหรือวัดบ่อซีเสียด ในวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2516 นะครับ มาต่อกันที่ค่าสอบราคากันบ้างครับ อบต.นาถามเนื้อ สอบราคาจ้างโครงการประกอบอาหารกลางวันประจำภาคเรียนที่2ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 28 ตุลาคม 2516 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 290 861 ในวันและเวลาราชการ เทศบาลนครตรังสอบราคาจ้างปรับปรุงซ่อมแซมสระว่ายน้ำ สนามกีฬาถุงแจ้งนะครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2516 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 210 782 ในวันและเวลาราชการครับ อบต.ทุ่งคายครับสอบราคาจ้าง โครงการต่อเติมอาคารอเนกประสงค์ที่ทำการอบต.ทุ่งคาย ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2516 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 203 233 ในวันและเวลาราชการครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะมาติดตามในส่วนของราคาสินค้าเกษตรกันนะคะเริ่มต้นกันที่ราคายางพาราค่ะยางแผ่นดิบนะคะอยู่ที่74บาท55สตางค์ค่ะยางแผ่นรมควันชั้น3อยู่ที่75บาท21สตางค์นะคะน้ำยางสดอยู่ที่72บาท50สตางค์ค่ะราคาปาล์มน้ำมันนะคะผลปาล์มทลายอยู่ที่3บาท80สตางค์ถึง4บาท35สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลแล้วก็มีลมกรรโชกแรงบางพื้นที่นะคะทะเลมีคลื่นสูงน้อยกว่า1เมตรมากกว่า2เมตรในบริเวณฝนและใกล้เคียงค่ะวันนี้นะคะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ32องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ23องศาเซลเซียสค่ะวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:03 น.และวันพรุ่งนี้นะคะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:09 น.ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของข่าวตรังยามบ่ายแล้วนะคะดิฉันพร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ